Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
รถสมบูรณ์อยู่ แต่ตะกี้แต่โหด
หมุนน็อตเข้านะครับทำให้แคร้งมันประกบกันสนิทดี ถ้าจะให้มันตรงกันเลยมันไม่ตรงนะครับแล้วมันก็กดไม่ลงด้วย ถ้าเอาค้อนมาไล่มันก็จะไม่ดีนะครับ โอ้ โอ้มีเสียงพร้อม FC มีเสียงด้วยครับ เกิดจากแรงฝืดนะครับแรงเสียดสี จึงทำให้เกิดเสียง ต้องเช็คดูนะครับว่ามันลงจังหวะไหนนะครับ การลงที่ดีคือต้องลงแบบหน้าพร้อมกันเลย ครับ แงกแงกนะครับ
มันเบิดละติ
อ้าวเราก็หมุนลงเกือบสุดแล้วล่ะครับ หรือสุดแล้วก็ไม่รู้ อัพสุดแล้วครับ เพราะว่ามันแรงแก๊กแก๊กแก๊ก ตึงแล้วล่ะ เอาครับทีนี้เราก็มาไล่น็อตนะครับเพื่อจะ ทำให้แข้งมันประกบกันแบบสวยงามครับ ตระกูลยามาฮ่าก็จะเป็นน็อตหัวแฉกนะครับ หัวแฉกแนวๆครับ นี่ครับน็อต <laughs> น็อตยุค 90 นะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ดูน็อตนะครับ น็อตขาวๆเหลี่ยมๆเงาๆน็อตขาวๆต้องอยู่ในที่มิดชิดน็อตกากๆนี่ต้องอยู่ในที่เปิดเผย <laughs> ขันเข้าครับทีนี้ ทุกตัวทุกจุดให้แน่น ดูสูงๆครับ เราจะตอกไหมครับ ต้องตอกนะครับ ตอกให้แน่นนะเพราะว่าขันแค่นี้มันไม่อยู่นะ เพราะว่าน็อตแฉกนี่มันเป็นอะไรที่ต้องใช้แรงหลังตอกนะมันชอบความรุนแรงอะครับน็อตตัวนี้ ตอกนิดนึง นะให้แน่นขึ้นนะครับนิดนึงนะครับไม่ใช่เอาจริงเอาจังนะเป็นหัวบานหมดนะบางคน
บาทดีเลย
ทุบเอาทุบเอานะเสียของครับน็อตบานเลย เอาอุปกรณ์ตัวนี้ออกครับ ออกเสร็จก็ สวยใสเป่านิดนึง เช็คความลื่นความม่อนครับ มืนว่าดีว่าดูข้อนะครับดูข้อว่า ก็ตรงอะครับ
แต่เมื่อแล้วบ่ทันได้ซีนดิ
<laughs> ยังไม่ประกอบเยอะนะครับมันจะเริ่มฝืดไปเรื่อยๆนะ ตามแรงเสียดทานต่างๆมันจะเริ่มฝืดขึ้นฝืดขึ้นฝืดขึ้นแล้วครับ ไหลน้ำมันเข้านี่
หัวไหนพวกนี้มันไปแข่งได้บ่ได้เด้
โอ้ มึงไง200ได้ครับแบบนี้ อ้าวต่อครับ <laughs>
ที่มันใช้ทางนอกกันวะ สิเกียร์ปาดอะไร
เฮ็ดมาดีกับโคตรเลยยังวะผ้าเคียงนี่แหละครับเฮ็ดซีนจานไฟอะ
<laughs>
<laughs> อีหลีแล้วอันคนมา
แล้วต้องใส่ก่อน ขาแข็งแล้ว
อ๋อ
เนี่ยต้องได้ซีนก่อนเลย
ซินเขาเวียงนะนั่นใส่ข้างนอกนะ
จานไฟนี่ซีนฟังนี่เลยเด้
อ๋อซินจานไฟ
บ่โคตรคือหมู่เด้
KR ตรงท่าเครื่องเลย
อย่างซีนจานไฟหัวนี่ต้องพาเคียง
ว้าว
<laughs> งานใหญ่ได้แล้วซีนบ่กี่บาทอะ
อ๋อนั่นแหละครับ ของ KR ต้องใส่ต้องเปลี่ยนจากข้างในนะครับถ้าได้เปลี่ยนนี่ต้องแท้เบิกเลยครับต้องแท้เบิกเลยครับตามนั้นแหละซีลจานไฟแต่ตัวนี้ซีลจานไฟจะอยู่ข้างนอกนะครับมันจะอยู่นอกนะครับ
ต้องใส่ของดีไปเลย
ก็คือไม่ต้องผ่านะเอาจานไฟออกแล้วก็แงะซีลออกมา คือของซูซูกิเนาะ ก็ดีนะครับเปลี่ยนข้างนอกก็สะดวกดีครับ
กันเองกัน
ใช่ใช่ service ง่ายด้วย แค่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับถอดออกนี่ก็นี่หน่อยเปลี่ยนจบเลยนะครับ เรียบร้อยครับเราก็ตอกเสร็จแล้ว ลองหมุนดูก็ลื่นดีเหมือนเดิมครับ
เอ้ยงามเอ้ย
มาทีนี้เรามาฝั่งคลัตช์กันครับ